ชีวิตเรามาอยู่ที่นี่มันเป็นเพียงเศษส่วนหนึ่งของจำนวนนับล้านส่วนของเรา พวกเรามีพลังงานความเป็นหนึ่งเดียวกับสากลอยู่แล้วเพียงเราจัดตำแหน่งให้ตรงให้สอดคล้อง มันสามารถดึงเอาพลังงานทั้งมวลมาเป็นพลังงานของเรา เมื่อเราเชื่อมโยงกับภายในด้วยการจัดตำแหน่งให้ตรงกับวิญญาณภายใน ชีวิตเราจะอยู่ในปัจจุบันเสมอ เพราะชีวิตที่แท้จริงอยู่ในปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร์ แต่หากเราไม่อยู่ในปัจจุบันเราจะเสียความสมดุลในความศักดิ์สิทธิ์ ของธรรมชาติภายในอันนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งปวง ทางออกเดียวก็คือการกลับมากลับสู่ปัจจุบันขณะ ความคิดอารมณ์จินตนาการที่อยู่กับปัจจุบันขณะคือความสมดุลเราจะเคารพตัวเองและเคารพทุกสิ่งอย่างมีสติในความสมดุลนี้มันเป็นสติของจักรวาลที่เชื่อมโยงกันจัดตำแหน่งที่ตรงกันเราจึงเห็นว่าความจริงที่ถูกสร้างขึ้นด้วยจิตใจด้วยความคิดเราสามารถเปลี่ยนความจริงได้ด้วยการเปลี่ยนความคิดของเราความจริงก็คือการเป็นซึ่งไม่ใช่การทำเพราะเราเป็นอยู่แล้วเพียงแค่จัดตำแหน่งให้ตรงกับวิญญาณของเราด้วยการเปิดใจให้ความพอที่จะรองรับทั้งความผิดถูกไว้ได้มันจึงไม่มีความแตกต่างระหว่างผิดถูกมีเพียงความเข้าใจเมื่อเราเข้าใจมันก็จะเข้าถึงความเป็นและสามารถเลือกได้อย่างเข้าใจ จึงเห็นทุกสิ่งทุกสถานที่เป็นความสวยงาม การเข้าใจมันคือการยอมรับมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างไร้จำกัดเรียกว่าการเข้าใจชีวิตที่สำแดงความเป็นพระเจ้าของตัวเอง จึงไม่มีขาวดำไม่มีผิดถูกไม่มีตัดสินคือการยืนอยู่ตรงกลางทำให้เราเข้าใจในอย่างลึกซึ้งซึ้งความเข้าใจนี้มันมีพลังอำนาจที่จะโอบอุ้มทุกสิ่งอย่างอ่อนโยนเมื่อเราอยู่ในจุดที่เป็นความรักเราจึงเป็นผู้ที่ได้อยู่ในพื้นที่อันแท้จริง ไม่มีมายาและภาพลวงตาใดจะมาบิดเบือนได้นั่นคือการค้นพบสมบัติอันเลอค่าแล้ว